สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพพบพ้อกับพ่อใหญ่วาเช่นเคยกับช่วงเรื่องเล่าอ่านเจอ วันนี้เป็นเรื่องราวของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาและเธอนั้นแต่งงานใหม่ บังเอิญบังเอิญว่าช่วงนั้นเจ้าที่สาธารณสุขก็ได้จัดอบรมเกี่ยวกับการคุมกำเนิด การป้องกันไม่ให้มีลูกก่อนที่จะมีความพร้อม สองสามีภรรยาคู่นี้ก็อยากจะเข้าไปร่วมอบรมด้วยก็จึงลงชื่อเพื่อที่จะเข้าไปอบรม เมื่อถึงวันอบรมเขาและเธอกำลังจะเปิดประตูก๊อกแรกเข้าไปในห้องประชุมห้องอบรมปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอยู่ตรงหน้าประตูก็เลยบอกกับคนทั้งสองไปว่า คุณทั้งสองไม่จำเป็นต้องอบรมก็ได้ค่ะกลับบ้านได้เลย ทำให้เขาทั้งสองคนนั้นเครียดมาก ด้วยเหตุผลอันใด ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงปฏิเสธพวกเขา ทำไมเขาถึงไม่ได้เข้าอบรมเหมือนกับคู่อื่นทำไมเขาถึงถูกเลือกปฏิบัติอย่างนี้ เขาทั้งสองเครียดแหงครุ่นคิด พางศูนย์จนอดไม่รนทนไม่ได้ถึงขั้นไปแจ้งความเลยทีเดียว เขาทั้งสองเดินทางไปที่โรงพักไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนในข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดคือเลือกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่แก่เจ้าหน้าที่ที่อบรมในวันนั้น เมื่อไปถึงโรงพักเขาก็เล่าให้กับพนักงานสอบสวนได้ฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด พนักงานสอบสวนจึงได้ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนของคนทั้งสอง เมื่อพนักงานสอบสวนได้เห็นบัตรประชาชนของพวกเขาและเธอ ทำให้พนักงานสอบสวนนั้นถึงบางอ้อเลยทีเดียว เนื่องจากเขาและเธอนั้นเกิดปีเดียวกัน เกิดเดือนเดียวกัน และที่สำคัญเกิดวันเดียวกันอีกต่างหาก ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆช่างเป็นคู่ที่ฟ้าประทานมาจริงๆ หายากมากเลยสำหรับคู่สมรสแบบนี้ และที่สำคัญเขาและเธอนั้นตอนนี้อายุแปดสิบปี พนักงานสอบสวนจึงได้บอกกับตายายไปว่าตาครับยายครับไม่ต้องไปอบรมคุมกำเนิดแล้วครับถ้าคุณตาคุณยายมีแรงหนำเท่าไหร่หนำลงไปเลย
Why?
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะท้องนะครับคุณตาคุณยายรุ่นนี้แล้วเอาที่สบายใจเลยอันไหนที่มีแหงเฮ็ดลงไปเลยไม่ต้องคุมกำเนิด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งบางที ปัญหาบางปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นจากที่อื่นมันเกิดขึ้นจากที่ตัวเรานั้นไม่ได้คิดไม่ได้วิเคราะห์ไตร่ตรอง มัวแต่มองคนอื่นโทษคนอื่นจนลืมดูไปว่าลืมมองไปว่าตัวเรานั้นมีคุณสมบัติดีเพียงพอไหมมีคุณสมบัติเพียงพอเท่าที่คนอื่นเขาจะให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนหรือเปล่า เช่นเดียวกับตากับยายซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาก็ทำถูกแล้วที่ไม่อบรมให้เพราะรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องอบรมคุมกำเนิดเพราะเฮ็ดยังไงก็ไม่มีลูก